สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันหยุดในวันอาทิตย์นั่นเอง แต่ผมก็มาทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาพักของผมนะครับ ก็คือเวลาเที่ยงนั่นเอง ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะเรื่องการใช้แบตนะครับว่าว่าผมมีไฟโปรเจคเตอร์ผมควรใช้ที่เท่าไหร่ดีไฟโปรเจคเตอร์ควรกินกี่วัตต์อะไรเงี้ยการคำนวณโหลดต่างๆนั้นสำคัญนะครับผมและเรื่องการใช้แบตเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับผมวันนี้ก็จะมาบอกถึงแบตสองรุ่นนะครับเป็นแบต เอ จี เอ็ม แบตแห้งแบตน้ำแบตแห้งนะครับผมแล้วก็แบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมก็จะแนะนำนะครับผมว่าควรใช้แบบไหนนะครับ อย่างรถผมเนี่ยมีไฟหรี่แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยตีไปเลยในสองหน้าไฟหรี่กับไฟหลังเนี่ยผมกินประมาณสักสามแอมป์ได้ ส่วนไฟหน้าก็อีกสามแอมป์ประมาณนั้นนะครับ ประมาณเอานะ เท่าที่เคยวัดดูจากเครื่องอ่า switching ที่ผมใช้อยู่นะ แบบมีตัวเลขค่า current บอก ก็ผมเคยใช้เจ็ดแอมป์แล้วมันไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ผมก็เลยอัพ ตอนแรกผมใช้ range โปรเจคเตอร์อยู่ที่ range ที่ หนึ่งจุดห้า กินไฟไม่เยอะ อ่า วัตต์สตาร์ทอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าวัตต์ ไฟสูงก็ประมาณสักสามสิบ กว่าวัตต์ โอเคนะไม่เป็นไรพอพอใช้ได้อยู่ แต่คราวนี้พอเราเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอันนี้ไฟไฟสูงอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์อะไรอย่างเงี้ย แล้ว standby อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะ ก็เริ่มกินเยอะขึ้น เราก็เลยอัพแบตนะครับผมก็แบตที่ผมใช้จะเป็นแบต เอ จี เอ็ม นะครับ แบตแบตแห้งนั่นเอง ก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ ข้อเสียมันคือถูกครับ ลูกละพันนิดๆพันหนึ่งพันสองแล้วแต่อาจจะพันหนึ่งก็ได้ ผมก็ต้องย้ายมาใส่ใต้เบาะนะครับ นี่ครับแบตลูกใหญ่เห็นไหมย้ายมาใส่ใต้เบาะนะครับ ข้อดีของมันคืออะไร ถูกครับ ถูกแล้วก็เราสามารถ service ชาร์จได้ครับ จิ้มตลอดตลอดเราไม่ค่อยได้ใช้งานนานๆขับ สามสี่ วัน ไม่ค่อยได้ขับก็ชาร์จได้เลย ที่ชาร์จแบตแบบว่ารุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันสามารถชาร์จที่ตัวรถได้เลยนะ อ่า ส่วนข้อเสียล่ะ ข้อเสียคือมันไม่สามารถที่จะใส่ใต้นี้ได้นั่นเอง ตอนนี้ใส่ไม่ได้ไหมผมปล่อยไว้ ให้ทุกคนดูเนี่ยแกะให้ทุกคนดูว่าไม่มีแบตอยู่ในนี้นะจ๊ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่กล่องก็ได้นะ เพราะว่าทำไมถึงใส่ไม่ได้ เพราะมันใหญ่กว่านั่นเอง นี่แหละครับ คือข้อเสียของมันก็คือมันใหญ่และมันหนัก มันไม่สามารถใส่ได้ แล้วเรามาพูดถึงพระเอกของเราแล้วกัน แบตลิเธียมนะจ๊ะ แบตลิเธียมเนี่ย ข้อดีมันคือมันจะใส่ตรงนั้นได้นะครับ แต่เราก็ต้องถอดกล่องแบตมากรอกรอออกเพื่อให้มันใส่ได้ แบตลิเธียมส่วนมากไม่มีหรอกครับที่มันจะเล็กกว่าของเดิมหมายถึงว่าคุณเพิ่มขนาดแบตก็จริงแต่คุณจะเอามันเล็กหรือเท่าของเดิมเลยเป็นไปไม่ค่อยได้นะ รุ่นใหม่อาจจะมีที่ไม่ใช่เป็นลิเธียมหรืออาจจะมีร้านที่ทำได้นะแต่ส่วนมากที่ผมเจอมาหลายๆหลายๆรุ่นนะยังยังไงก็ต้องใหญ่กว่าแบตเดิมนะครับ อันนี้เป็นแบตลิเธียม สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์เหมือนใต้เบาะผมเป็นแบต เอ จี เอ็ม สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์เหมือนกัน แต่อันนี้กรอแล้วปุ๊บแล้วใส่ช่องนั้นได้เลยครับ ใส่ช่องนั้นได้เลยแต่ปิดฝาแบตไม่ได้นะ ก็ต้องเอาสาย cable tie รัด แต่ก็อยู่ครับน้ำหนักน้ำหนักแบตน้ำหนักกล่องแบตเดิมรับน้ำหนักนี้อยู่ อันนี้หนักไม่กี่โลเองครับผมเผลอๆโลนิดๆเอง อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำโลนิดๆแต่ใต้เบาะผมนี่ต้องมีสามโล สองสามโลอะประมาณนะแม่งหนักมาก เกือบเท่าแบตนูโวอะอันนี้คือแบตเจ็ดแอมป์แบบมีกล่อง แบตเจ็ดแอมป์อันนี้คือเป็นแบตของไฟ emer ครับไฟฉุกเฉินไฟอะไรเงี้ยที่มันเป็นแบตแบบว่าใช้แล้วทิ้งอ่ะ อ่าผมแนะนำให้ดูว่าถ้ามันอยู่ในกล่องมันจะเป็นแนวแนวนี้แล้วมันก็จะใส่ตรงนั้นไม่ได้อยู่ดีครับ คิดดูนะแบตสิบสองโวลต์สิบสองแอมป์ขนาดแค่ลูกเจ็ดแอมป์แค่นี้ยังจะใส่ตรงนั้นไม่ได้อยู่แล้วมันก็ใส่ได้แหละ แต่แบตของแบตถ้าเป็นของรถอะมันจะไม่ยาวขนาดนี้มันจะสั้นประมาณนี้แต่หัวมันจะสูงง่ายๆคือสูงกว่าของเดิมแน่นอนใส่ตรงนี้ไม่ได้แนะนำครับถ้าเกิดใครซื้อแบตเตอรี่นะครับ ก็ให้ซื้อแบบเปลือยนะครับตัวนี้ก็กันน้ำนะครับผมมีวงจร บี เอ็ม เอส กันแบตหมดนะครับผม ข้อดีของอันนี้คือ เล็กเบาและใส่ช่องเดิมได้โดยการกรอนิดหน่อย ข้อเสียคือแพงครับ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ หนึ่งพันแปดร้อย รวมส่งด้วยก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ตีไป หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วกันกลมๆง่ายๆ หนึ่งพันเก้าร้อย แพงไฟแรงค่า ซี ซี เอ ก็มีครับ มีวงจร บี เอ็ม เอส ให้มีครับประกันมีครับผมถามว่าการใช้งานครับลูกนี้ก็ต้องมี สี่ห้า ปีครับผมนะที่เขาใช้กันนะนะ ครับแพงเบาอ่าข้อเสียคือแพงครับนั่นแหละแค่นั้นเองแค่นั้นเอง ข้อดีคือน้ำหนักเบาครับแล้วก็ใส่ช่องแบตเดิมได้ ถ้าใครชอบถูกงบน้อยๆสิบสองโวลต์สิบสองแอมป์ข้อดีครับถูกครับผม ข้อเสียครับหนักแล้วก็ต้องย้ายมาใส่ใต้เบาะนี่เองครับต้องเวอร์สายใหม่แนะนำเพื่อนๆนะครับใช้สายเบอร์สามนะเบอร์สามเบอร์สองได้หมดครับเป็นสายเกรด audio รถยนต์เกรดอย่างดีนะเพราะว่าสายที่มากับรถนี่มันเส้นใหญ่และเส้นหนาครับ ทุกคนต้องใช้ของดีๆนะมันอยู่ใต้เพราะว่ามันตัวนำไฟอ่ะ กระทงกระแทกกระชากหรือความร้อนเกิดขึ้นมันจะได้ไม่ละลายนะ การที่ทำแบตทุกครั้งทุกคนต้องยึดแบตสายแบตให้แน่นนะครับเดี๋ยวไม่งั้นมันจะ spark ครับ ต้องยึดให้แน่นนะ ข้อดีของการไว้ใต้เบาะแบบนี้ก็คือว่าอ่ะคุณจะดูว่ามันของเดิมกับของของ เอ จี เอ็ม กับของลิเธียมต่างกันไหมดูดิก้อนนี้เดียวเห็นไหม ข้อดีของตัวนี้คือว่าผมเอาไว้ใต้เบาะเนี่ยผมจะชาร์จเมื่อไหร่ก็ได้ จิ้มชาร์จผมไม่ได้ขับรถนานๆใช่ไหมกลัวแบตจะหมด อาทิตย์นึงก็ชาร์จทีนึงครับปล่อยไว้แค่นั้นจบเลยแต่ถ้าเกิดใครทำใต้นี้แล้วแบบว่าอยากจะชาร์จเหมือนพี่มั่งอ่ะก็ทำสายออกมาชาร์จเองครับทำสายต่อมาได้เลย อ่ารถที่ทำไฟแต่งๆขับใกล้ๆแบตกินเยอะ อ่าชาร์จไม่ค่อยเต็มสักทีนึงก็ทำช่องสวิตช์ไว้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ชอบถูกของถูกไฟแรงเหมือนกัน ก็ไป เอ จี เอ็ม ข้อเสียคือต้องย้ายแบตเพราะมันใหญ่และมันหนักแต่ชอบแพงและดีและเบาก็ต้องไป ลิเธียมแบบไม่ต้องใส่กล่องนะแบบเปลือยอย่างนี้แต่ก็เคลมที่ว่ามันจุ่มเขาบอกมันจุ่มน้ำได้กันน้ำได้โอเคครับขับลุยฝนได้อันนี้ผมก็แนะนำลูกค้าไปหลายคนแล้วสำหรับสำหรับบางคนบอกว่าพี่ผมใช้พื้นที่ใต้เบาะนะผมไม่อยากไปใส่กล่องไม่อยากย้ายอะไรผมก็จัดตัวนี้ไปให้หลายๆคนผมใช้แบรนด์นี้อยู่นะนี่แบรนด์นี้ ผมใช้แบรนด์นี้อยู่นะครับทุกคนก็ ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับลูกละพันแปดนะครับลูกนี้เล็กๆเลยนี่ฝ่ามือเนี่ยเบาๆนี่ ใส่ได้เลยครับ ใส่ช่องเดิมได้กอนิดนึงอ่า สิบสองโวลต์สิบสองแอมป์นะลูกละพันแปดแจ๋วครับสตาร์ทรถไดรถรถแต่งรถอะไรได้หมดฮะ มีวงจร บี เอ็ม เอส ให้ ลูกโตสบายๆครับสิบสองแอมป์ก็รู้อยู่มันเยอะขนาดไหน นะครับ ก็แค่นี้ครับผมไม่มีอะไรมาก การใช้งานนะครับคำนวณโหลดให้พอครับนะครับ สายวัยรุ่นอินโดต้องใช้สปอตไลท์สาย touring สายแคมป์ต้องใช้ครับคำนวณแบตให้ดีๆครับ แล้วก็การใช้งานและการการดูแลรักษาเป็นสิ่งสำคัญครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนานๆ ขับแค่ สองสาม วันแต่เปิดโปรเจคเตอร์ครับ ขับแค่ สิบกิโลเปิดโปรเจคเตอร์ ขับรถรอบต่ำๆนะ ขับรถรอบต่ำๆ แล้วเปิดไฟเต็มระบบจัดเต็ม แต่แบตชาร์จไม่เต็มครับ อ่า เดี๋ยวไม่นานครับ แบตล้าโลกแน่นอน ทำช่อง service ไว้ครับผมนะ เอาไว้ชาร์จนะครับ อ่า หรือบางทีรถจอดนานๆ แต่ใช้แบตดีๆแจ๋วๆอย่างเงี้ย สามสี่วันนะครับ เปิดใต้เบาะมาคีบได้เหมือนของผมเนี่ยสบายๆ หรือทำช่อง service ไว้เอามาชาร์จ ชาร์จแล้วก็ดูด้วยครับ เพราะว่าแบตพวกนี้มันชาร์จแล้วเต็มไวอยู่แล้วนะ โอเคครับ คลิปมันนานนะหกนาทีกว่า โม้มากเกินไป ขอบคุณทุกคนนะครับผม อันนี้ก็เป็น trick ดีๆสำหรับเพื่อนๆนะสำหรับที่ใครที่จะเล่นสายไฟยังไงก็เลยอย่าลืม อย่าลืมเพิ่มแบตด้วยนะจ๊ะ ไปละ จุ๊บๆ ฝากไว้ในช่องฟีด